ไม่มีทางได้ความฝันของคุณ ถ้าคุณไม่เคยเสพความรู้สึกนั้นมาก่อน มันจะจำไปไม่ได้ มันจะก้าวมันจะกระโดดข้ามผ่านควอนตัมไปไม่ได้ แต่ว่า ถ้าคุณยังไม่เสพ คุณจะต้องเอาตัวเองไปเสพความรู้สึกนั้น ใกล้ความรู้สึกนั้นให้มากที่สุด หรือเป็นคนนั้นไปเลยในทันที แล้วสิ่งพูดง่ายๆคือ คุณสร้างทุกอย่างจากเอฟเฟกก่อนจากเอฟเฟกแปลว่าผลลัพธ์ใช่ไหมสร้างถูกผลลัพธ์ที่คุณอยากได้คือความรู้สึกนั้น แต่จริงๆทุกอย่างคุณจะต้องสร้างจากความรู้สึกนั้นก่อน เสร็จแล้วที่เหลือมันจะเกิดขึ้น สิ่งที่จับต้องได้มันเกิดขึ้นแล้วจำไว้คุณไม่เคย มันไม่เคยมีอะไรเลยอยู่ข้างนอกเลย ทุกอย่างคุณสร้างจากสมองคุณเองหมดเลย ทุกอย่างคุณเห็นภายจากสมองคุณเอง ทุกอย่างคุณรับรู้จากสมองของคุณเอง แปลว่าคุณจะต้องเปลี่ยน ทุกอย่างในสมองของตัวเองก่อน แล้วภายนอกมันจะเปลี่ยนตามนี่คือ key ของทุกอย่าง แล้วเป็นสิ่งที่นักปราชญ์ศาสดาสอนมาตั้งแต่สมัยไม่รู้ละกี่พันปีมาตั้งนานแล้วนะครับ